อันนี้มันทำแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ เอาตรงนี้ใส่ตรงนี้ด้วย
โอเค
กลิ่นอะไรวะ
ใครดูดบุหรี่วะ ได้กลิ่นไหมอ่ะ
ไม่
ขิวจัง
เหม็นอ่ะ
เหม็นมาก
ปวดหัวอ่ะ เพื่อนหยุดสูบบุหรี่ได้ไหม พอดีมันเหม็นน่ะ
แก้ม มาดูนี่ดิ อันนั้นใช่ควันบุหรี่ปะวะ
เออว่ะ ใครแม่งมาสูบบุหรี่แถวนี้วะ
มันไม่เห็นป้ายเลยไงวะว่าเขาห้ามสูบบุหรี่
เออ มันไม่แหกตาดูบ้าง
พี่คะ พี่รู้ไหมคะ
โทษของบุหรี่ไฟฟ้าต่อสังคม บุหรี่ไฟฟ้าทำให้เกิดปัญหาควันมือสอง แม้จะมีกลิ่นหอม แต่ก็ยังคงมีสารเคมีที่แพร่กระจายอยู่ในอากาศ และอาจเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างได้ เป็นแหล่งแพร่กระจายของสารเสพติดในเยาวชน ในหลายประเทศพบว่าบุหรี่ไฟฟ้าถูกใช้เป็นเครื่องมือในการแอบใส่สารเสพติด เช่น กัญชาและสารเคมีอื่นๆ กระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมผิดกฎหมาย ในประเทศไทยบุหรี่ไฟฟ้ายังเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งอาจนำไปสู่การลักลอบนำเข้าและกระทำผิดกฎหมายอื่นๆ ด้วย
โทษทางกฎหมาย ในประเทศไทย บุหรี่ไฟฟ้าถือว่าผิดกฎหมาย และมีบทลงโทษดังนี้ 1. โทษของการนำเข้าและจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า มีโทษจำคุกสูงสุด 5 ปี ปรับสูงสุด 500,000 บาท หากจำหน่ายให้เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี มีโทษหนักขึ้น 2. โทษของการมีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครอง ปรับสูงสุด 30,000 บาท หากพบว่าพกพาในที่สาธารณะ อาจถูกจับและถูกยึดของกลาง 3. โทษของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในที่สาธารณะ อาจถูกปรับตามกฎหมายเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่ห้ามสูบ